วันนี้วันหยุดค่ะ ลืมเวลากินข้าว หิวจนหมดแรงถึงนึกได้ว่าต้องกินข้าวเที่ยง เส้นขนมจีนแห้งอบแห้งค่ะ ขนมจีนอบแห้งค่ะ ต้มในน้ำเดือด เจ็ดนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องคาปิบาร่า ขอบคุณมากค่ะ อร่อยค่ะ เราไม่มีตลาดนะคะ อยู่บ้านอยู่ไกลตลาด เราก็เลยซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งมาไว้ที่บ้าน พอเวลาเราหิวเราก็ออกมาทำกินค่ะ มาเด้อจ้า ชวนกินข้าวเที่ยงค่ะ ข้าวบ่าย วันนี้วันหยุดค่ะ กินข้าวไม่ค่อยตรงเวลา มีกระถิน ยอดกระถิน ฝักกระถินอ่อน ฝักกระถินอ่อนด้วย เมื่อคืนนี้ค่ะ ไปเก็บกระถินมากินกับไอ้ป่น ป่นปลาทู ก็ยังเหลืออยู่ถึงเช้า เพราะว่ามีไม่มีคนกินด้วย มาเด้อน้องบาบา น้องคาปี ปีบาร่า ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาดู มากินด้วยกันค่ะ ใครหิวนะคะ แวะมากินส้มตำกันก่อนเด้อ ไม่มีค่ะ บ้านพี่ไม่ค่อยมีแขกค่ะ บ้านพี่แขกน้อยมาก แต่ก็พอได้ทักทายค่ะ ได้ส่งงานนะคะ พี่ไม่ค่อยได้รับแขกเยอะๆหรอก เพราะว่าบ้านพี่บ้านเล็กๆค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาคุยเป็นเพื่อนค่ะ อ๋อ ยายชื่อเพียงค่ะ เพียงฝันค่ะ หนูกินข้าวหรือยังลูก นี่มา แกะปลาทูให้ ยายแกะปลาทูให้ เนื้อปลาทู กินเป็นเปล่าปลาทูอ่ะ ยายที่บ้านแกะปลาทูให้กินไหม มายายเพียงจะแกะให้กิน กินผักผักกระถินเป็นหรือเปล่า เด็กสมัยใหม่นะ จะกินไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะว่ามัน มันเหม็นฉุนเนาะ มันก็จะเป็นฉุนฉุนมันมัน กินส่วนใหญ่จะกินเป็นแต่แตงกับถั่วใช่ปะ ต้องใช่แน่ๆเลย ยายเดาถูกหรือเดาผิดเนี่ย หนูกินข้าวยังอ่ะ อย่าลืมกินข้าวนะ มันหยุดก็ต้องกินให้ตรงเวลา อันนี้ยายกินไม่ตรงเวลาวันเนี้ย ไม่ดีเลย
เบิ่งฮอดตอนใด
ตอนหนึ่ง
ตอนหนึ่ง
อืม อ๋อ หนูกินส้มตำตอนเที่ยงแล้ว หนูกินเผ็ดได้ไหมอ่ะ อันนี้ใส่พริกสามเม็ดเอง อันนี้ไม่เผ็ดเลย รสชาติเด็กๆ หนูเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก มีการบ้านเปล่าวันนี้ ขอบคุณนะ ที่มาคุยเป็นเพื่อนยาย มียายมีเพื่อนคุยแล้ว กินข้าวไปคุยไปอร่อยดี คนแก่ก็อย่างนี้แหละ ถ้าลูกถ้าหลานอยู่บ้านนะ ก็จะไม่มีเพื่อนคุย แต่ถ้าไม่มีลูกมีหลานคุยด้วยก็จะเหงานะคะ โอ้เก่งจัง น่ารักมาก มีระเบียบวินัยมากเลย ทำเสร็จแล้ว
น้ำชาเจ้าค่ะ
นี่น่าจะเป็นน้ำชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว
ใช่จ้ะ สวัสดีค่ะ ร้านตัดสูท ยายมีคนพิมพ์แล้วดีใจไหมคะ ดีใจสิคะลูก ขอบคุณมากๆค่ะ ยายมีเพื่อนเพิ่มแล้ว
ชาในยา
ร้านตัดสูทมากินส้มตำค่ะ
ไปอยู่ข้างนอกเข้ามานี่ที ครับ นายโยง มึงช่วยดูยาในชาให้ดี ว่ามันคือยาพิษตัวไหนกันแน่
มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ ร้านตัดสูทมาเด้อ ร้านตัดสูทกินข้าวบ้างหรือยัง ไม่ใช่ทำงานเพลินจนลืมกินข้าวนะคะ
จากชานี่มาแล้วเอาไป
ลูกยายก็อยู่ด้วยกันนี่แหละจ้า เนี่ยเปิดทีวีนอนดูทีวีอยู่วันนี้วันหยุด เลยพากันได้พักผ่อนหย่อนใจได้ดูทีวีค่ะ
หรือจะบอกใคร ถ้าเสือก จะฆ่าพ่อแม่
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องคาปิบาร่า ที่มาอยู่เป็นเพื่อนยายนะคะ ตอนนี้ยายมีตาร้านสูตรมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว อีกหกนาทียายก็ไปแล้วค่ะ ยายก็ปิดละลงแล้ว <laughs> ยังเป็นบ่าวอยู่ติจ้า อืม ทางนี้เป็นยายแล้วเด้อ ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ม มามากินอิ่มก่อนแล้วค่อยจะไปว่าซั่น จ้า อีกสองนาทียายลงนะคะ
ถูกทำร้าย ถูกเอาเปรียบเยี่ยงไรก็ตัดกันไม่ขาด ก่อนจะเมตตาคนอื่น ให้เมตตาตัวเองเสียก่อน ทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน ถึงจะได้มีแรงไปช่วยเหลือคนอื่นได้
ยายลงแล้วนะคะ คุณร้านตัดสูตร ยายจะลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาแวะกินข้าวด้วยกันนะคะ มาพูดคุยกัน
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข แต่หากนี่คือหัวของผมเอง
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าไม่มีทุกข์
อิ่มกันหรือยัง บ๊ายบายจ้า น้องคาปีปาร่า ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ